สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการบันทึกการเดินทางนะครับ วันนี้เราก็มาทำงานอยู่ที่ออกมาออกงานนะครับ อยู่ที่ โนนนารายณ์อำเภอโนนนารายณ์ครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านหนองว่าครับตำบลระเวียง อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับที่ได้มาครับ ซึ่งก็ มาตาม จี พี เอส นะครับ ครับระหว่างเส้นทางกลับบ้านนะครับกำลังกลับบ้านนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ผมกลับอุบลนะครับกว่าจะถึงก็ ไม่ต่ำกว่าสองทุ่มนะครับ ระยะทางหนึ่งร้อยกว่ากิโลครับ เขตตำบลระเวียงครับตอนนี้ ก็สองข้างทางก็มีสวนยางนะครับ ในพื้นที่ครับ เข้ามาลึกพอสมควรนะครับ ผมยังไม่เห็นตัวอำเภอนะครับของอำเภอโนนนารายณ์นะครับ ผมมาสองครั้งยังไม่เจอสักครั้งครับเดี๋ยวครั้งหน้า ถ้าไม่ค่ำกว่านี้ครับผมจะเข้าไปดูครับ ว่าอำเภอไซส์จะขนาดใหญ่หรือว่าเป็นอำเภอขนาด กลางขนาดเล็กนะครับ ความเจริญนะครับ การเข้าถึงของ แหล่งความเจริญเป็นยังไงครับ ครับแถวนี้มีแต่ ไร่มันกับสวนยางครับ กลางคืนน่ากลัวครับถ้าไม่เคยมาครับ เมื่อคืนผมขับมาประมาณตีสองตีสามครับ ก็มาคนเดียวบรรยากาศก็น่ากลัวครับ ก็ระยะทางครับกลับบ้านร้อยประมาณร้อยสามสิบกิโลครับ ขับรถประมาณเกือบสองชั่วโมงครับกลางคืนขับรถ ใช้ความเร็วไม่ได้ครับต้องระวังครับ ช่วงหัวค่ำรถเยอะครับ ถ้าดึกๆหน่อยก็โอเคครับแต่กลางคืนหัวค่ำเนี่ย น่ากลัวครับ เราก็ไม่ประมาทนะครับ ขับช้าก็ถึงเหมือนกันครับ โค้ง โค้งหักศอกครับ มีวัดอะไรนี่อ่านไม่ทันครับ สวยครับวัดนี้โอ้โหใหญ่มากครับ โอ้โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ สวยครับ อยากเข้าไปดูนี่ วัดบ้านอะไรนี่ โอ้ใหญ่ครับ อลังการครับ แค่กำแพงก็ เกือบครึ่งกิโลครับ เป็นวัดบ้าน อ่านไม่ทันโรงเรียนก็อ่านไม่ทัน ครับ แต่ผมก็อ่านครับโรงเรียนอะไร โรงเรียน อ๋อบ้านเบิดครับบ้านเบิด บ้านเบิดนี่อำเภอรัตนบุรีนะครับ อันนี้เรามาถึงอำเภอรัตนบุรีนะครับ
อีกสามร้อยเมตร
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองหกสอง
มันติดกันกับอำเภอรัตนบุรีนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองหกสอง
นี่แต่ถนนเส้นหลักครับขวามือไป อำเภอสำโรงทาบครับ ซ้ายมือนี่ไปท่าตูมครับเราจะไปทางท่าตูมนะครับเราก็จะไปออกขวา จะมีแยกครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเมื่อคืนตามมามาตาม จี พี เอส ครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสองหกสองอีกสองกิโลเมตร
บ้านโคกอำเภอรัตนบุรีตำบลเบิดครับตรงนี้ ผมเคยได้ยินนะครับบ้านเบิดบ้านเบิดนะครับเพิ่งเพิ่งเคยเจอนะครับครั้งแรก เมื่อคืนมาอ่านไม่ทันครับ บ้านเบิดตำบลเบิด ผมต้องหาปั๊มนะครับแวะเซเว่นนะครับหิวข้าวครับ งบหนึ่งร้อยบาทนะครับในการ เข้าเซเว่นนะครับเราจะได้อะไรบ้าง น่าจะเป็นอาหารข้าวกล่องนะครับ เหมือนเดิม ชีวิตการเดินทางครับ กินง่ายๆครับ นอนง่ายๆนอนบนรถครับเมื่อคืนก็จอดนอนรถครับ ห้องน้ำก็เข้าปตทครับ ซึ่งเดือนหน้าเนี่ยผมมีงานเกือบเต็มเดือนนะครับผมก็ไปทุกที่ครับทุกงานครับ จะรีวิวอย่างนี้เรื่อยๆครับ สำหรับท่านไหนที่อยากคอมเมนต์นะครับ สถานที่ไหน ที่อยากดูครับสถานที่ท่องเที่ยวครับตรงไหนที่อยากให้เห็นครับอยากให้รีวิวครับ ผมถ้าได้ผ่านนะครับก็อาจจะรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้มีโรงเรียนบ้าน บ้าน มันอะไรมันธาตุ ตำบลอะไรครับอ่านไม่ทัน นี่ครับทางกลับบ้านครับ เลี้ยวขวาอุทุมพรครับตรงไปท่าตูมรัตนบุรีนะครับ เราจะเลี้ยวขวาไปอุทุมพรวิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพื่อจะเข้าสู่อุบลราชธานีนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์เจ็ดหก
เส้นทางนี้ก็ไปถึง จะไป จดกับร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ แล้วก็
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์เจ็ดหก
นครราชสีมาแล้วก็ขอนแก่นครับเส้นทางนี้ครับตรงไปครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ เดือนหน้าผมมีโครงการจะไปเส้นนี้นะครับไปโคราชครับเราจะรีวิวให้ดูครับ ประมาณวันที่สิบห้าเมษายนครับ
ขับต่อไปอีกสิบเจ็ดกิโลเมตร
ผมออกจาก จี พี เอส ก่อนนะครับเพราะว่าผมหาทางออกไปเจอตรงนี้ผมรู้จักครับ อ่า จี พี เอส คุณจีก็บอกบ่อยซะเหลือเกินนะครับ ส่วนรถอีกคันนะครับกำลังเก็บของครับเก็บเวทีนะครับ ผมก็ออกมาก่อนครับ เมื่อคืนอ่ารถเวทีหลงทางครับ ไปสำโรงทาบครับ ผมต้องออกมาหาปั๊มน้ำมันรอครับ เดี๋ยวผมเจอ ปั๊มแล้วก็ผมจะส่งพิกัดให้รถอีกคันนะครับมาเติมน้ำมันนะครับ เส้นทางนี้เป็น จะไป โพธิ์ศรีสุวรรณล่ะครับ แล้วก็ อุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สี่แยกส้มปล่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจอดปั๊มอุทุมพรพิสัยครับเพื่อหาอะไร ทานอะไรกินนะครับ ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับขอใช้ไฟครับเพื่อความปลอดภัยครับเปิดไฟหรี่นะครับ นี่ครับรถไม่มีไฟนะครับกลางคืนอันตรายครับรถ คูโบต้าครับ รถพ่วงครับ ก็รถไม่เยอะครับถนนเส้นนี้ ก็ไม่ถือว่าเยอะมากแล้วก็มีบ้างประปรายครับ เป็นเพื่อนคลายเหงาครับไม่ไม่เดียวดายนะครับขับรถเส้นนี้ ขับง่ายอยู่ครับถึงจะเป็นถนน สองเลนก็จริงนะครับแต่ก็ขับง่ายครับ ไม่ค่อยมีคลื่นครับไม่ค่อยมีหลุม สองข้างทางก็จะทุ่งนาครับ ตรงไปนี่เป็นป่านะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอ่า เขตอุทยานหรืออะไรนะครับแต่เป็นป่านะครับกลางคืนน่ากลัวครับ มาคนเดียวครับน่ากลัวเมื่อคืนผมมา ขับคนเดียวแบบน่ากลัวครับ แต่ก็อาศัยว่าเคยมาบ่อยครับเส้นนี้ ก็เลย ไม่ไม่กลัวเท่าที่ควรนะครับเพราะว่ามัน เรารู้ว่าถนนมัน มีหลุมมีบ่อหรือไหมหรือยังไงครับก็ขับชิวๆครับ นะครับจะเข้าป่านะครับโค้งนี้เป็นป่าครับ ป่าดิบชื้นนะครับ ครับ ป่าเลยครับ คลื่นโทรศัพท์ก็ไม่มีนะครับ หายครับ ข้างทางก็จะมีขายของของป่าครับตามฤดูกาลครับ เรามาค่ำครับคงไม่มีครับ ก็ เราเข้าป่าประมาณ สองสามกิโลได้นะครับป่าใหญ่ มากอยู่นะครับนี่ ผมดูตาม Google นะครับ น่าจะเป็น อุทยานหรือเปล่าครับ ถ้าใครเป็นของพื้นที่ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า ป่านี่คือป่าของอุทยานหรือว่าป่าชุมชนหรือว่าสวนสา ป่าสาธารณประโยชน์อะไรครับ ครับก็หลุดโค้งนี่ก็ หลุดป่าแล้วครับ เป็นทุ่งนาแล้วครับ เริ่มมีบ้านคนแล้วครับ นี่ครับสาเหตุที่ป่าดิบชื้นนะครับเพราะว่า มีแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ครับ หล่อเลี้ยง ครับก็สิ้นสุด จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับเมื่อกี้ก็ข้ามสะพานมาสุด เขตอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณของจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ ขออนุญาตแซงนะครับแซงเส้นทึบ ดูแล้วไม่ไม่มีรถสวนกับ เอารุ่นเดียวกันครับอีซูซุครับสองพันยี่สิบ หนึ่งจุดเก้า เครื่องเจนสองครับ ก็อ่านไปครับศรีสะเกษสี่สิบสองเอ้ยสี่สิบอุบลหนึ่งร้อยสี่กิโล อ๋อ เรา ผมไปงานวันนี้น่าจะร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบกิโลครับ ก็รับค่าแรงกลับบ้านครับ สู้กันต่อไปครับ ตราบใดที่ ยังมีแรงให้สู้ครับ คนเราอย่า ถ้าขยันไม่อดครับ อย่าหมิ่นเงินน้อยครับอย่าไปคอยแต่วาสนา มีอะไรให้ทำก็ทำไปครับ เยอะแล้วแล้วก็อย่าหวัง อะไรอะไร โชค หวังหวยครับหวังการพนันไม่ไม่มีไม่มีครับไม่ไม่ ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่มีใครรวยครับ ถึงแล้วครับ นี่เป็นแยกของอำเภออะไรนี่ เดี๋ยวขออ่านป้ายนะครับ ชึบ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  เลี้ยวซ้ายบึงบูรเลี้ยวขวาห้วยทับทันตรงไปศรีสะเกษ อ๋อเป็นแยกแยกกันเนี่ยครับแยกอำเภอ แยกตัดไปอำเภอครับ เจอปั๊มแล้วครับ เดี๋ยวผมปักหมุดครับ ครับ ปักหมุดเข้ากลุ่มนะครับ เพื่อ เติมน้ำมันนะครับ เมื่อคืนน้ำมัน หนึ่งพัน บาท หมดครับหลงทางครับ ฟึบ ปักหมุดให้รถอีกคันนะครับ โอเคครับ ไปต่อครับ สิ้นสุด การหาปั๊ม น้ำมันเพื่อกลับบ้านนะครับ โอ้ผมคงทำคลิปได้อีกไม่นานครับเพราะมันมืดแล้วครับ ก็คงจะไปถึง เอ่อ อำเภออุทุมพรนะครับคงมืดพอดีครับ กล้องมันก็ เห็นได้ไม่ชัดนะครับมันมืดแล้วครับ แสงน้อยครับ เปิดไฟวิ่งแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับเมื่อกี้ยังแดดๆอยู่ครับ ผมไม่ถึงชั่วโมงครับ มืดซะละ ร้อนครับวันนี้ร้อนร้อนร้อนอากาศร้อนครับ พยากรณ์บอกว่าฝนจะตก ครับ เป็นช่วง จะมืด ไม่มืดครับ อันตรายครับขับรถช่วงนี้ครับ รถไม่มีไฟก็มองไม่เห็นครับมัน มันไม่ใช่มันไม่สว่างมันไม่สว่างแล้วมันก็ไม่มืดครับ มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างมืดกับสว่าง เป็นช่วงที่อันตรายครับ รถไม่มีไฟเนี่ยอันตรายเลยครับ มอเตอร์ไซค์โดย เฉพาะมอเตอร์ไซค์ครับไม่มีไฟท้ายครับ ใช้ความระมัดระวังในการขับรถนะครับ ไม่ประมาทนะครับ อันนี้ทำความเร็วที่เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบ นี่ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะครับมีแต่โอกาสได้ขับรถเดินทางครับไปงานครับ ในความฝันของผมคือขับ ไปเที่ยวครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ต่างๆครับรีวิวให้ดูครับ พักผ่อนครับ หลังจากที่เครียดๆงานแล้วก็ไปหาที่พักผ่อนกันครับ ไปแบบนี้ก็ไม่แพงครับงบไม่แพงครับเติมน้ำมัน กับข้าวข้างทางกับข้าวเซเว่น นอนในรถครับเสื้อผ้าในรถอาบน้ำเซเว่นครับ ไปถึงไหนถึงกันครับ จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับถ้าใครมีไปเที่ยวแบบนี้จะประหยัดนะครับ ที่สำคัญเราไปคนเดียวครับ ไม่ต้องรอใครเราไม่ตามใครเราก็ไม่ ไม่มีคู่ครับ ไม่ไม่ได้ขัดใจใครครับเอาเราตามใจตัวเองครับ แต่จะอันตรายหน่อยครับช่วงขับรถครับมัน ทำให้หลับในได้ครับไม่มีคนนั่งข้างครับ ก็อาศัยฟังเพลงครับ โอ้มืดแล้วนะครับ ยังไม่ถึง โพธิ์ศรีสุวรรณเลยนะครับ เข้าเขตเฉยๆครับยังไม่ถึง อำเภอครับ ยังไม่เห็นป้ายนะครับไม่เห็นป้ายบอก ดูป้ายข้างหน้าครับป้ายอะไรครับ อ๋อโพธิ์ศรีสุวรรณครับ อะไรที่ว่าการอำเภอ อ่านไม่ชัด อันนี้ก็หกโมงสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผม ก็คงจะถึงบ้านนู่นแหละครับเกือบสองทุ่มครับ ถ้าไม่แวะครับไม่แวะทานข้าวครับ ผมจะแวะทานข้าวก่อนครับ จอดปั๊มเซเว่นครับปั๊มปตทแล้วก็เซเว่นครับเข้าทำธุรกิจภารกิจส่วนตัว ดื่มน้ำปัสสาวะ ครับ ถนนค่อนข้างจะแคบนะครับ สวนรถสวนเลนมาก็ ระวังระวังกันครับ ห้ามข้ามเลนไปหากันนะครับ รถคันนี้ก็ไฟ เห็นระยะใกล้ๆครับไฟมันรถมัน ไฟมันเริ่มเก่าครับ หลอดมันเริ่มหลอดหัวเทียนมันเริ่ม เสื่อมครับ นี่คงจะเป็นแยกเข้าไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ครับข้างหน้าก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ สำหรับนัก จอดพักครับ กินอาหารรองท้องครับ เครื่องดื่มครับ กาแฟกาแฟเอ็มร้อย นี่ครับเลี้ยวขวาครับมันจะเป็นทางไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับทางขวามือ แต่เราไม่ใช่ทางผ่านครับเราจะ ผ่านไปเลยครับ เราจะไปปั๊มน้ำมันอุทุมพรพิสัยครับอำเภออุทุมพรพิสัย เพื่อจัดพักจอดทานข้าวครับเข้าห้องน้ำครับ ก็คงอีกประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ โอ้คลิปนี้ยาวนะครับ ครับผมมัน มืดแล้วครับ ก็ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็เสนอ คง ต้องจบกัน จบคลิปลง เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิป อุทุมพรพิสัยครับ สำหรับคลิปนี้ครับกับรายการ บันทึกการที่เออบันทึกการเดินทางนะครับ ในช่องของบันทึกการเดินทางนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์นะครับ feedback กลับมาด้วยนะครับ เพื่อการพัฒนาต่อไปนะครับผมขอบคุณครับขอจบอนุญาตจบคลิปนะครับสวัสดีครับ